สรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล จากนั้นที่ศูนย์อุโมงค์ลดโลกร้อน ตำบลอุโมงค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำประชาชนจิตอาสา ร่วมกันพัฒนาลำน้ำปิงห่าง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ช่วงเย็นที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทาน สรงน้ำองค์พระบรมธาตุหริภุญชัย ในงานสรงน้ำองค์พระบรมธาตุหริภุญชัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมงานเป็นจำนวนมาก วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ และรอยพระพุทธบาท และผ้าห่มองค์พระพุทธจรมุนี ศรีสักยโคดม พระประธานวัดพระพุทธบาทตากผ้า พระอารามหลวง ในงานประเพณีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ และรอยพระพุทธบาท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยศาลทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ข้าราชการและประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ วันเดียวกันที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกันปลูกผักสวนครัว ในกิจกรรมคิกออฟ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ เก้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนหลังเก่า นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเลือกคนดี เพื่อให้จังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดของประเทศ รักษาแชมป์สมัยที่ สิบสี่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ นักเรียนนักศึกษา และประชาชน ร่วมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์จำนวนมาก สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานงานประเพณีเปลี่ยนผ้าครองสรีระครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา หรือหลวงปู่ครูบาวง วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ในโอกาสครบรอบมรณการ ยี่สิบสาม ปี โดยมีพุทธศาสนิกชน ชาวบ้านปากยอ และศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศหลั่งไหล ร่วมพิธีสำคัญในการอัญเชิญองค์สรีระทิพย์ของหลวงปู่ครูบาวง เพื่อเปลี่ยนผ้าครองวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ เพื่อให้ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ให้บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึง และรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนในพื้นที่โดยมีประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งเข้าร่วมกิจกรรม มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานต่างๆ ออกให้บริการกว่า ห้าสิบ บูธ